มอไซค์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 
โตครับ
เออว่าไง
ร้อยเอาผมอยากได้นะผมอยากได้รถตีกับ VSC น่ะ สี่ร้อย เอ็ม เอาเลย
อืม
ผมอยากผมอยากได้รถพันตีกับ VSC น่ะ
พรุ่งนี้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 ให้คำตอบพรุ่งนี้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  สี่ร้อยมันก็จ่ายไว้ไอคิว
ผมบอกแล้วมันอยากได้จัดเลย ก็ก็ต้องให้มันลองก่อนนะ บอกว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าพี่เดี๋ยวมันร้องอีกว่ารถโดนชนปิว เพราะมันปิวอยู่แล้วรถอ่ะไอ้โบ๊ทก็โดนชนปิวใช่ป่ะโบ๊ท
ดี remap ไปแล้วบอกมันด้วย
remap ไปแล้วด้วย
เอาไงดีวะไอ้เฮีย
โบ๊ทอาสามห้าโดนชนปิวใช่ป่ะโบ๊ท
พรุ่งนี้แล้วกันนะเฮียให้คำตอบพรุ่งนี้แล้วกัน ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ย <laughs> ฮัลโหล มึงถ่าย มึง มึงถ่าย TikTok อยู่เหรอ ฮัลโหล กูเจอ TikToker เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ใช่ไอ้ตัดอ้อยไหมเนี่ย
ตัดอ้อยแมนป่ะพี่
เออโหล โหลเฮ้ย
เฮ้ยถ้าถ้าตัดอ้อยอาวุธมันฟูอยู่นะเนี่ย
กลัวตัดหญ้า
ด้วยตัดอ้อยอ่ะ
ใช่เหรอ
ยิงบอกห้าพี่ชายใช่
ไหนหลบดิหลบดิหลบดิกู
ผมเล่น TikTok เจอมันมันโกอยู่
แทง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 
ผมเนี่ยมันฟีดผมอยู่เนี่ย
ฟีดอะไร
มันไม่มันฟีด TikTok ผมอยู่เนี่ยแล้วมันโกอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
มัน stream TikTok มันอยู่เนี่ย
แล้วมันทำเหี้ยอะไรอ่ะ มันไม่ตอบกูเนี่ย
เดี๋ยวเร็วเปิด
มันทำอะไรอยู่วะไอ้สัตว์
มันส่องฟันฟันพี่
ส่องฟันกู โอ้ยเฮียกูจะคุยกับมันเนี่ยฮัลโหล มึง ไอ้หนุ่ม มันไม่อยู่หรือว่ามันอยู่ไอ้ดิส
มันบอกรอมันบอกรอบอกพี่หน่อยรอแป๊บนึง
อ๋อเออปะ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 
รู้ว่าจะเร็วขึ้นฟีดพอดีเลย
ดึงไปยังกีวี
ฮัลโหลพี่ก๊อฟพี่
ว่า
ผม ไม่มีอะไรทำพี่ ผมอยากกระทืบ พวกครอบครัวพี่แบบสักสามสี่ครอบครัวมาเจอผมแก๊งเดียวพี่จัดให้ผมได้ปะ
อ๋อแบบให้มันลุมมึงอะนะ
อืม ผมเบื่อพี่
ต้องหาให้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ต้องถามดูว่ามีใครอยากลองไหม
มีไหม
ก็ต้องหาก่อนดิเฮียคุณจะรู้ว่าเขาจะมีไหมอ่ะเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าว่ามีใครอยากเล่นกับมึงไหม
ผมเห็นครอบครัวขึ้นกันระนาวเลยเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ครัวเยอะ สามครอบสี่เหรอสักสี่เหรอ
ผมให้สักสามครอบครัวไปพี่ครอบครัวหนึ่งมีกี่คนอะ
พี่คิวพี่คิว
ครอบครัวหนึ่งนะ
ยี่สิบ
ไม่ถึงสิบกว่า
งั้นให้ห้าครอบครัวเลยพี่ถ้าถ้าไม่ถึงอะ
สิบกว่าแค่นั้นแหละ
ห้าหนึ่งอะห้าหนึ่งอะพี่
ได้เดี๋ยวก็ลองถามให้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรียกครอบครัวมาถามให้
พี่คิวอันอัน อันนี้ทรงผมหรือผ้าเช็ดตีนนะ
อืม อยากเป็นส้มตำอะไรอย่างงี้อยากโดนต
ได้เดี๋ยวลองให้พรุ่งนี้ประกาศเรียกมาให้ พรุ่งนี้ต้องประกาศเรื่องไอ้นี่มาอยู่แล้วเรื่องประมูลบ้านอยู่แล้ว
ำเฮ้ยไอ้ตาก้อยเดินหนี
ทุกคนมันประมูลบ้านไม่ได้นี่พี่ใช่ไหม
อะไรนะ
เออพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันประมูลบ้านไม่ได้
ผมจะมาคุยเรื่องบ้านอะ
โทษพี่
ว่ามา
แต่ก่อนผมอยู่บ้านเวอร์ซาเช่แต่ผมเบื่อพี่ผมก็เลยเป็นจักรพรรดิเขาบังคับให้ผมไปอยู่บ้านใหม่เป็นบ้านจักรพรรดิบ้านผมณปัจจุบัน
อ่า เออ
ผมอยากเอาบ้านจักรพรรดิไปตั้งตรงบ้านเวอร์ซาเช่อะพี่เพราะว่าบ้านเก่าผมอยู่ตรงนั้นไง อย่างนี้ได้ปะ
ไม่ได้ ไอ้เหี้ยมึงจะไล่ที่อย่างงี้ไม่ได้ดิ
แต่เขาก็ไปตั้งที่ผมไง
ก็ เออก็สลับที่กันไงก็ตกลงแก๊งไงผมจะตีผมจะเอาที่บ้านตรงเนี้ยผมจะตีอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้ปะ
เหี้ยกูไม่รู้อ่ะกูไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เดินไปคุยกับเขาแล้วนะผมก็ตกลงกับเขาว่าเออถ้าผมชนะเขาเนี่ยเออผมจะอยู่ตรงนั้นนะผมจะเอาบ้านไปลงตรงนั้นแล้วจะให้เขาไปอยู่ตรงนั้นเขาก็บอกว่า
เขาบอกเขาบอกว่าไง
ก็ต้องก็เขาไม่ยอมอะก็ต้องตีให้ชนะเขาอะไรแบบเนี้ย
ไม่พี่ถ้าเขาชนะเขาจะเอาตัวพี่
คืออย่างนี้พี่ผมผมอยากให้พี่ช่วยช่วยคิดเรื่องบ้านหน่อยอะผม ผมผมเบื่อผมมองตรงว่าผม ไม่ได้อยากจะ ให้ประเทศเลือกให้อ่ะอยากเลือกเองอ่ะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่หรือต้องรอก่อนหรือยังไงมันมีต้องรอชิงรอบหน้าหรืออะไรแบบไหนหรือสามารถไปท้ากันเองได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ผมอยากรู้ข้อมูล
ไม่ถึงไม่ถึงคือแบบเอาสมมติว่าตอนนี้บ้านอยู่สิบหลังกูรื้อออกหมดแล้วกูตั้งเลยสิบหลังแล้วก็ให้มันมาแข่งเลือกแข่งเลือกกันก่อนปะล่ะมันก็ได้อยู่อันนั้นอ่ะ
คร่าวๆเอ่อทุกๆทุกๆสองเดือนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีเอ่อชิงจักรพรรดิรอบหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยพี่
ใช่แต่แต่แต่เดี๋ยวสิ้นเดี๋ยวปีใหม่เนี้ยกูจะเปลี่ยนแบบใหม่กูเขียนเสร็จหมดแล้วแหละเดี๋ยวแค่ประกาศ แต่ไอเรื่องบ้านเนี่ยอาจจะแบบนี้ได้ก็อาจจะแบบบ้านเนี่ยเดี๋ยวโละออกใหม่หมดเลยรื้อทั้งหมดแล้วก็วาง mark เลยสิบจุดสมมตินะสมมติ mark เลยสิบจุด สิบอันดับแรกอันดับหนึ่งก็เลือกก่อนเลยสิบสิบที่เอาตรงไหนอันดับสองก็เลือกต่อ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 ไปเลือกใครอันดับสุดท้ายก็ไม่ได้เลือกแค่นั้นเอง นั่นก็ได้อยู่
เอ้ยแต่อย่างเราจักรพรรดิก็ได้เลือกทำเลเองนี่ใช่ไหมล่ะพี่ก๊อฟถ้าเป็นจักร
ก็ถ้าถ้าถ้าเป็น feel นั้นก็ต้องมีเรื่องทำเลเองก็กู mark เลยสิบที่ ถ้ามึงได้อันดับหนึ่งมึงก็เลือกก่อนคนแรก
เออผมถามหน่อยได้ไหมพี่แล้วในทำเลที่สมมติว่าพวกผมอ่ะไม่ได้อยากได้ทำเลที่พี่หาให้แต่คือไป
ว่า
mark ทำเลเองสมมติว่า mark ทำเลเองแต่สมมติพี่ชอบอยากได้หลังเวอร์เขา mark ตรงเวอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ต้องไปหาจุดอื่นแทนถูกไหม
เออ เออ ก็ก็เดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นก็ว่ากันว่ากูไม่กูยังไม่ยังไม่ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอะต้องคิดก่อนอะแต่ถ้ามึงอยากได้เป็นบ้านแบบ ต่างคนคือคนที่มีสิทธิ์ซื้อบ้านอยู่อะมันมีสักกี่คนมีว่าสิบแก๊งก็อาจจะมีแค่สิบหลังแล้วก็ให้ไอ้สิบคนนั้นอะมาแข่งกัน แล้วใครได้อันดับหนึ่งก็เลือกก่อนเลยบ้านหลังไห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 น
คือไม่เกี่ยวกับจักรพรรดิถูกไหมพี่จักรพรรดิก็อีกสี่หลังถูกไหม
อ่ะ ไม่จากพัดไม่มีแล้วเดี๋ยวกูเอาออกแล้ว
อ๋อ
ใช่
อืมอืม
คือเดี๋ยวมีสิบหลังนี้ให้เลือกอะไรเงี้ยได้อยู่อันนี้อันนี้ได้อยู่ อาจจะแบบนี้ก็ได้สิบแก๊งเนี่ยกูให้เลือกคนละจุดเลยแต่มาแข่งเอาเองว่ามึงจะได้จุดของมึงไหมอ่ะอันนี้ก็ได้
ไอเรื่องเงินเดเงินแดงที่ครับยากันก็คือผมเป็นจักรพรรดิตอนนี้มันห้าร้อยไงพี่คือยังไงอะพี่
เอาราคาไม่เท่ากันเหรอ
ราคาไม่เท่ากันพี่จักรพรรดิมันห้าร้อยแต่ว่าไอ้ไม่จักรพรรดิมันพันหนึ่ง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรื่องนี้พี่เอาไปเอาไปเอาไปใส่แล้วพี่เรื่องนี้พี่ไม่รู้ เออเดี๋ยวพี่ไปดูมาให้
มันจะมีอะไรสิทธิพิเศษบ้างอะพี่
ไม่บอก เอาทีเดียว
ได้พี่ได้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 ก็
เออ
ยังไงฝากด้วยครับพี่
ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รวมมาก่อน
ผมช่วงนี้แก๊งใหญ่ๆผมคิดว่ามันก็น่าจะรู้สึกเดียวกันกับผมอะ
เบื่อไงใช่ไหมล่ะ
มันก็ไม่เชิงหรอกพี่ผมจริงๆผมเป็นคนที่ไปได้เรื่อยๆแต่ผมมองว่า มันต้องไปพร้อมกับเมืองว่ะพี่ถ้าจะไป
ก็ต้องเวนั้นก็หลังปีใหม่อ่ะกูว่าอาจจะเพราะว่าพี่จะรื้อระบบจักรพรรดิออกแล้วพี่จะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นแล้วเปลี่ยนวิธีแบบอื่น
ใช่เหรอพี่
เออ
เอาคือจะไม่มีจักรวรรดิแล้วเหรอ
ไม่มีแต่พี่ใช้ชื่ออื่นแทน แล้วก็จะมีวิธีแบบใหม่ แล้วก็ไอ้เรื่องบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่เอามาคิดต่อว่าเออถ้าเรื่องบ้านเนี่ยพี่ก็เห็นด้วยนะถ้าอย่างนั้นก็จะได้มีอะไรแข่งกันแบบมีอะไรเล่นเป็นเดือนอยู่เพราะว่าถ้ามึงมีแก๊งทั้งหมดที่มีบ้านนี้หมดสมมติมีสิบสิบแก๊งเงี้ยมึงเล่นแบบเจอกันหมดผมว่าเป็นเดือนแล้วนะก็แก้เบื่อได้อยู่อะ ได้ยาวๆอยู่อะ
อืม
ได้แบบเออได้เลือกทำเลตัวเองด้วยก็ดีก็ดีก็ได้ไม่มีปัญหา
ถ้าไม่มีระบบจักรพรรดิก็น่าจะเปื่อยๆอยู่นะ
พี่คงไม่ไอพี่คงไม่อิสระขนาดเลือกเองหรอกอาจจะแบบแค่ถามว่าอยากได้แถวไหนแถวไหนแล้วส่วน mark พี่อยากให้ไปนั่ง mark กันเองสิบที่รอบเมือง สมมตินะสิบที่รอบเมืองแล้วก็แข่งกันใครได้หนึ่งที่สองที่สามปุ๊บแล้วก็อาจจะแบบถ้าอยากเปลี่ยนทำเลก็อาจจะมีกิจกรรมใหม่
เอาง่ายๆคือมันจะมีมันจะมีชื่อใหม่ใช่ไหมพี่มีชื่อใหม่มา
ใช่ชื่อใหม่ใช่แล้วก็สิทธิประโยชน์ใหม่ทุกอย่างใหม่หมด
อ๋อ สิทธิประโยชน์ด้วยมีขี่ฮอไหมพี่หรือว่าไม่มี
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> ฮอไม่มีอ่ะพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาใส่ไปด้วยเลยอ่ะพี่หน้ามันนะ
ใช่แต่รอบ มึงอยากได้ฮอเหรอ
ไม่รู้พี่ต้องลองถามคนในเมืองดูอ่ะพี่ผมผมคิดว่ามันก็อาจจะ
กูเฉยๆอ่ะ กูเฉยๆอ่ะกูเล่นมาแล้วก็เฉย
ไม่รู้อ่ะ
ๆกูว่าเฉยๆกูลองเล่นแล้วเฉยๆอ่ะ
พอมันไม่ได้มันขนาดนั้นนะพี่เดี๋ยวมันจะตายห่ามีปัญหาเรื่องพอบัมเฮียอะไรอีกนะพี่ผมว่า
เฉยๆจริง
ปัญหาเยอะนะสมมติพี่เอาฮอ
หรอ
ว่ากูเฉยๆกูว่าเอาเดี๋ยวเอาเอาเอาแค่บ้านใหม่เสร็จเดี๋ยวเอากิจกรรมบ้านของกูให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ลงไปช่วยเล่น
ปั๊มไลท์จนตัวจุดจุดจุด
ส่วน gameplay อยากเล่นไหนก็ว่ามาดิลองเสนอเดี๋ยวมาไปชมเมืองก็ได้
ห้าห้าหนึ่งก็ได้ปั๊มไลท์พ่อมึงอ่ะปั๊มไลท์อ่ะคนดู
แต่ไอ้เรื่องครอบครัวเดี๋ยว พี่จะไปหามาให้
อยากให้
คนดูดู
ไม่รู้
นะพี่
จริงไอ้ควาย
แต่ไม่รู้ใครเอาวะนะแต่ถ้าแบบมิ
บอกกูปั๊มไลท์
ถ้าเบรกกับแล้วเฮดลงมึงอ่ะน่าจะเอาอยู่
โอ้มัน มันเอาอยู่แล้วล่ะพี่มันได้เปรียบขนาดนั้นน่ะอาวุธมันก็
โอ้ยไว้ก่อน
อยากโดนไม่ใช่เหรอ
อาวุธเวทมัน
พี่ไว้ก่อนโอ
อาวุธเวทมัน้นำพวกผมแล้วพี่ก๊อฟเอาอะไรไปสู้มัน
อยากอยากได้ไม่ใช่เหรอ อยากโดนอย่างเงี้ยแหละ
ไอ้เหี้ยมันบอกกูปั๊มพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยคนดูมึงแสดงตัวดิ ไอ้อนุชาหารักอะไรเนี่ยมึงบ้าเปล่าวะไอ้เหี้ยกูรั่วเลย กูจะกระทืบมึงให้ด้วย กูนั่ง stream อยู่เนี่ยเออ ดีเว้ยเฮ้ย
ซื้อของอย่างเนี้ยเราได้ระดับ
คนดูมันไม่ได้พิมพ์มันแชทบั๊กหรืออะไรหรือเปล่าบอกกูปั๊มปั๊มเฉยไอ้เหี้ย
ต้องรอต้องรอให้โอแท็กก่อนว่ะเดี๋ยวปล่อยไม่ได้
ปัญญาอ่อน
ตามนั้นพี่รับเรื่องแล้วเดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวเรื่องว่าพี่คิดก่อนขอคิดแป๊บ
โอเคพี่
ครับ
ชอบ
ว่า
อารมณ์สอนอเล่นไหมพี่
มันจะ
มันว่างเหรอ
ได้อยู่แล้วนะ
เออถนนสอนอนี่เนอะ <laughs> ว่า
เนี่ยไม่มีไม่มีตอรี่ด้วย
ไอ้
ตลอยี่สิบหกเออยี่สิบ
ตี มันจะเอาอะไรเวลาถึงจะประมูลบ้าง
โอ้
แล้วเรา
ตังค์
เมื่อวาน
มีเรื่องอะไรกับตอรอวะพี่โบท
มีเมื่อวานเมื่อวานมันจับกูไอ้ก็
เออเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังตอรออ่ะกูมีมันอ่ะเอารถมาขับชนกูแล้วมันบอกว่าสามารถจับตายได้ตั้งใจชนเลยอ่ะ ตอรออ่ะ
โอ้ยเฮียไม่อยากมีเรื่องกับตำรวจว่ะเฮียเบื่อ
อย่างเลื้อนเลย
เดี๋ยวมันไม่รักเราไม่เอาหรอก
ไปตีมันนะมันก็นู่นนี่นั่นใส่กูอีกเบื่อ
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวมันงอนเราไม่เอาหรอก มึงจะตีตีเลย
เท่าไหนมึงไว้เหี้ยใส่แม่งก็เหมือนกันแม่
นี่ไงมึงเอารถมาขายมกราดิคิว
อ่ะมันมันจะประมูลบ้านก่อนพี่มันไม่มีตังค์ทีแต่คุยไว้แล้วร้อยเอ็ม
ไอ้
แต่แต่แต่
รถไฟฟ้าไม่รถไฟฟ้ามึงเอามึงเอามึงเอาไป
ใช่
remap มันก็โหดได้ไม่ใช่เหรอ
ผมบอกมันแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะไป remap แต่ว่ามันขอประมูลบ้านก่อนพี่
ถูก โหดมาก จากใจคนขับประจำ
ไม่แต่มันถ้ามันไม่แต่ถ้ามันได้ราคานี้ไปมัน
พอมันประมูลบ้าน
remap มาโกงขึ้นมาเราเสียดายเลยนะ
ถูกเราต้องลอง remap ก่อนค่อยขาย
ลอง ลองรีแบบปะล่ะเกียว
เออลอง remap ก่อนพี่เชื่อผมอาจจะดีเว้ยพี่
เออ
ถ้ามันติดติดแบบติดพื้นอะดี
ช็อป
ไม่เอาไม่เอากูไม่อยากได้รถไฟฟ้ารู้ว่ามันอาจจะดีแต่กูไม่ชอบรถไฟฟ้า
จัดอะ อ้าว
เอา
ไปหลาดกลางดีกว่าวะ ขายขายไปเถอะไอ้เหี้ยรถกึ่มๆเอารถพวกแรงๆมาแรงต้นแรงปลายมาดีกว่าเชื่อกู
โอเค
ได้ได้ได้
โอ้ย
ก็เดี๋ยวขายละขายขายอยู่แล้วพี่เดี๋ยวลองเงินสามร้อยมันจ่ายผมก่อนเดี๋ยว
ไม่ไม่ไอ้เพื่อนตกไอ้คิวคิวมึงมึงมึงลองแบบโพสต์ทวิตขายก็ดีเผื่อมีคนมาสนใจมึงก็กดราคาสูงไว้
กูโพสต์แล้วมันลองแล้วมันบอกรถกูโง่ไอ้เหี้ยให้กูไปให้คนอื่นลองเยอะเดี๋ยวมันไม่เอาทำไงอะมกรา กูอุตส่าห์ไป present รถมาแล้วเมื่อเช้าถามคนที่อยู่กับกูเดเรียวอ่ะ
เออรถไฟฟ้าวิเชษมันก็ยังขายไม่ออกโอเค
เออกูบอกแล้วไฟฟ้ามันแบบ ยังไม่เป็นที่ต้องการเว้ยมันกูยังไม่เอาให้เห็นไง เดี๋ยวกูต้องไปขับให้มันเทพก่อน
โอ้กูเอาไปสิบกว่าเออไม่เห็นนี้อะไรไม่มีใคร
กูเห็นมีแต่คนอยากได้ไฟฟ้าเหี้ย
เออ
แหว
พี่ลีช่วยกลัวด้วยรถไฟฟ้านะเว้ย
แล้วมันเทมันก็ชอบขับไฟฟ้า
เออกูช่วยเคสเพื่อนด้วยรถไฟฟ้าเยอะจัดเลยนะเว้ย
ทรงมันไม่สวยพี่ ประเด็นอะผมผมว่าทรงมันไม่สวย
บัมบัมเป็นบ้าแต่
มันอาจจะเป็นเพราะว่า
ใช่เหรอ
ใช่ผมช่วยเพื่อนได้เยอะอะ
มันมันแค่ทรงไม่สวยพี่
ใช่ช่วยผมด้วยพี่ลีดอ่ะ
ไม่แล้วมึงแล้ว
ในเมืองเลยภาพ
ผมช่วยไอไอไอกีฬาได้ด้วย
มึงลองแล้วแล้วอ่าอ่ากูเข้าใจว่ามึงขับรถไฟฟ้าแล้วช่วยเพื่อนได้เยอะแล้วมึงคิดว่าถ้าเกิดมันเป็น รถเฟอร์กูมึงจะช่วยได้เยอะไหม
คนอื่นนะ ก็ก็เยอะนะ
หรือว่าหรือ
ก็เยอะ
ก็เยอะแต่ว่าแต่ว่าอ่าถ้าผม
ว่ามันจะเป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียว
ไม่
แบบเอาแบบไม่ไม่กด
รถไฟฟ้ามันมันบัมได้ทุกคันนะพี่
กูบอกให้ไปกลาดกลาง
มันบัม
มันบัมฟอร์ดก็ได้อะ
ไอคิวไปไหนน่ะ
กำลังไปพี่
มันมันบัมปิวอ่ะพี่รถไฟฟ้า
มันบมันบัมผมบัมตกน้ำไปสี่คันอะ
ใช่รถไฟฟ้า
หรอ
แบบใช่แล้วผมก็ช่วยเพื่อนอะ
มันบัมที่มันที่มันเด้งอ่ะเพราะมันบัมโหดด้วยพี่มันเลยเด้ง
ผมบัมฟอร์ดไอคิวปิวอะ
เออฟอร์ดผมสู้ไม่ไหวอ่ะโดนไฟฟ้าบัม
เนี่ยคันเนี้ย
หรอ
ปิวอ่ะ
มันแต่แต่บางคนขับ
ก็คือเอาง่ายๆคือมึงชอบคันนี้ว่างั้น
ไอ้ส่วนตัวผมมาชอบ แต่คนอื่นอ่ะ บอกขับไม่ดีผมก็งงว่าทำไมมันถึงขับไม่ดีแต่ผมมาขับได้
มันแรงมันแรงมากต้นมันไม่มีท่าไหนสู้
ผมขับได้พี่คือไม่รู้อะแต่คนอื่นบอกขับไม่ได้ผม
มันโค้งเคงอะพี่รถไฟฟ้า
แต่ผมขับได้จริงนะ
อยู่
ผมก็ลากเอ๋อตลอดอะ
ตรงๆอ่ะไอ้เหี้ยจบเลย
ชอบเดินสีหน้าตลก ฮะ ทำไมมาอยู่นี่วะ